สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนเลยนะคะ มาไม่ได้เจอแม่แหวนนานแล้วนะคะ ตอนนี้แม่แหวนอยู่ไทยนะคะ แม่แหวนมาไทย2อาทิตย์นะคะ มาถึงเมื่อวานนะคะ วันนี้แม่แหวนจะพามา แม่แหวนจะ พาทานทุเรียนนะคะ ทุเรียนที่แม่แหวนชอบนะคะ เป็นแบบไหนนะคะ มาเดี๋ยววันนี้แม่แหวนจะพากินทุเรียนดูนะคะ นี้นะคะ เดี๋ยวแม่แหวนซื้อมานะคะ แม่แหวนซื้อมาลูกหนึ่งนะคะ ลูกมัน3 โลกว่าๆนะคะ นี่ ทุเรียนนะคะ จริงๆว่าจะไม่อยากกินแล้วนะคะ เพราะว่า ตอนอยู่ที่ เนเธอร์แลนด์ก็ได้กินบ่อยนะคะ ปีนี้ได้กินบ่อยจริงๆนะคะ แต่ว่ามาครั้งนี้พอดีเดินผ่านแล้วมันก็กลิ่นหอมนะคะ เดินผ่าน 4-5 รอบนะคะ เดินผ่าน 4-5 รอบแล้วจนรอบนี้ก็เลยซื้อมานะคะ แม่แหวนบอกเขาว่าขอลูกที่มันเละๆเลยนะคะ สุกแบบเละๆนะคะ ก็นี่นะคะ ลูกมันก็จะประมาณนี้ มัน แม่แหวนไม่อยากจะบอกนะคะ ชอบแบบนี้นะคะ ถ้าอยู่ที่เนเธอร์แลนด์นะคะ ถ้าซื้อแบบเป็นกล่องนะคะ มันหายากมากนะคะ ลูกที่แบบสุกแบบเละๆนะคะ หายากมาก เพราะว่าที่เนเธอร์แลนด์มันจะเป็นแบบที่เขาขายแบบเป็นกล่องเนาะ มันจะเป็น กรอบนอกนุ่มในนะคะ ซึ่งแม่แหวนไม่ค่อยชอบนะคะ แม่แหวนไม่ชอบแบบนั้นนะคะ แม่แหวนชอบทานที่มันสุกแบบเกือบจะเละเลยค่ะ อันนี้สุกเนาะ ยังไม่เละเนาะ จริงๆอยากได้เละกว่านี้นะคะ แต่ว่าเขาไม่มีนะคะ อันนี้คือสุกสุดๆแล้วก็เลยเอาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแม่แหวนจะพา ทานให้ดู มันน่ากินมากเลยอะ Hi everyone, I'm going to eat durian นะคะ the best fruit in Thailand, the king of fruit, we call like that. อร่อยมากเลย อร่อยมาก <laughs> อร่อยมากเลยค่ะ มันหอม มันหวานอ่ะ มันหวานมากเลย แล้วเนื้อมัน อร่อย อร่อยมาก ดูนะคะ อร่อยมากเลยทุกคน แม่แหวนชอบแบบนี้นะคะ ชอบแบบ อร่อยนะคะ สุกเนี้ย สุกแบบอร่อยของแม่แหวนเลย มันหวาน อร่อย ใครชอบแบบกรอบนอกนุ่มในก็ เอาแบบนั้นเลยนะคะ แม่แหวนชอบแบบนี้นะคะ <laughs> อร่อยค่ะ อร่อยมาก ซื้อมาแบบถูกใจมาก เม็ดเขาเล็กมากเลย ดูนะคะ เม็ดเล็กมากเลย ยั่วไข่ไหมเนาะ มาถึงไทยทั้งทีซื้อกินดีกว่าเนาะ อยู่ที่นั่นแม่แหวนซื้อกินไปหลายกล่องมากนะคะ ปีนี้แม่แหวนได้กินทุเรียนเยอะมาก เพราะว่าแม่แหวน ตั้งครรภ์นะคะ ก็เลยแบบอยากมากนะคะ ก็เลยได้กินทุเรียนเยอะมากปีนี้ แต่ที่นั่นแพงเนาะ แพงเนาะ แม่แหวนกินจนแม่แหวนแบบเหลือ2กล่องนะคะ เหลือ2กล่องแช่ตู้เย็นแบบ3-4 วัน จนแฟนขอร้องนะคะว่าขอให้กิน เพราะว่ากลิ่นมันแรงนะคะ กลิ่นมันอยู่ติดบ้านน่ะ ติดตู้เย็นนานนะคะ แฟนบอกว่า กินได้ไหม ช่วยกินเลยวันนี้ได้ไหม อะไรอย่างนี้นะคะ <laughs> แม่แหวนกินจนเบื่อ แต่ว่าที่นั่นหาแบบสุกๆอย่างนี้ไม่มีนะคะ ไม่มีอ่ะ ถ้าซื้อเป็นลูก ปล่อยให้สุกก็น่าจะได้เนาะ แต่ว่าแม่แหวนไม่ได้ซื้อแบบลูกเนาะ แม่แหวนซื้อแบบ เป็นกล่อง พอดีมาไทย โอ้ มันหอมอ่ะ มันหอม เดินผ่านที่เขาวางขายนะคะ มันหอม ก็เลย ซื้อดีกว่า แล้วแบบ เยอะมากนะคะ ดูนะ เห็นไหมคะ ได้เยอะมากเลย พี่แม่ก็ร่วง ได้เยอะมากเลยนะคะ อันนี้ 375 375ประมาณ 10 ยูเองอะใช่ไหม โอ้10 ยู 11 ยู 12 ยูแค่นั้นเองค่ะ อุ้ย อยู่เนเธอร์แลนด์ก็ไม่ได้เด้อแบบนี้ เนเธอร์แลนด์แค่กล่องหนึ่ง500 กรัมก็ 24 ยู 99 คือเกือบ 25 แล้วอะค่ะ บางที่ที่เขาขายถูกๆก็ 22 23 อะไรอย่างงี้เนาะ 22 23 ยู 24 ยู ที่แม่แหวนซื้อนะคะ เป็นร้านเอเชีย Amazing Oriental ก็จะประมาณ 24.99 ค่ะ ก็คือ 25 ยูเนาะ อันนั้น 500 กรัมอ่ะ อันนี้แบบ แบบเป็นกิโลไม่รู้กิโลเท่าไหร่เนี่ย มันลูกละ3 โลเท่าไหร่ไม่แน่ใจค่ะ ที่นี่ค่ะ ที่แม่แหวนซื้อ แม่แหวนซื้อโลร้อยละ40โลละ140นะคะ มีเห็นมีโลละ130ด้วย แต่อันนี้มันเป็นทุเรียนจากสวนอะไรของเขาไม่รู้ ทุเรียนทองสาขา3อะไรเนี่ยของเขานะคะ แม่แหวนซื้อที่อุดม ซอยอุดม ถนนอุดมสุขนะคะ ซอยอะไรไม่รู้อะมันอยู่สุขุมวิท103อ่ะตรงนี้ สุขุมวิทเท่าไหร่จำไม่ได้ แต่อยู่ถนนอุดมสุขนะคะ อร่อย อร่อยมากเลยอ่ะ ทำไงจ๊ะ นี่นะ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน ดู มันมัว ทำไมมันเห็นหน้าแม่แหวนชัดจังอะ เอาอันนี้ให้ชัดสิ ไม่ชัด <laughs> อร่อย แม่แหวนจะกินตาม list ที่แม่แหวนอันนี้ไว้นะคะ แม่แหวน list ไว้ว่าแม่แหวนจะมากินอะไรบ้างนะคะ กินอะไรบ้างที่อยากนะ แม่แหวนจะกินให้ครบตาม list นะคะ ลงเครื่องถึงไทยเมื่อวาน บ่ายโมง นิดๆ เราก็นั่งแท็กซี่มาหาเพื่อนนะคะ มาอยู่กับเพื่อนที่คอนโด แล้วหลังจากนั้นก็ ออกไปเลยนะอาบน้ำนู่นนี่เสร็จเพราะว่าร้อนนะร้อนมาก ที่ไทยเราใช่ค่ะ อากาศร้อน มันจะเป็นร้อนแบบอบอ้าวนะคะ ตอนแรกแม่แหวนบอกว่า กะนะคะกะไว้ว่า ถ้ากลับมาไทยนะ แม่แหวนจะมาแบบ จะเดินกลางแดดจะอาบแดดจะอะไรอย่างงี้นะคะแบบว่าเพราะว่าอยู่นั่นเราไม่ค่อยเจอแดดใช่ไหมเราจะมาแบบกอบโกยแดดไปให้ เพียงพอนะคะปรากฏว่า <laughs> แดดมันไม่เหมือนกันนะทุกคน แดดที่เนเธอร์แลนด์อะเวลามันมีเรารู้เราชอบนะคะเราจะไป แม่แหวนจะไปแบบนั่งกลางแดดนอนกลางแดดเลยนะคะแบบนอนอาบแดดไปเลยนะแบบชอบมันสดชื่นนะคะ แต่ ที่นี่ <laughs> มันไม่ได้นะมันแสบเลยนะคะมันแดดแรงมากถ้าเรานอนหรือเรา อาบแดดนะคะมันแสบเลยนะคะแบบมันแสบมันเป็นแดดที่แสบนะคะทุกคนแล้วมันเป็นแดดที่ เราเดินเนี่ยไม่ได้เดินไม่สนุกนะคะเดินแล้วเหงื่อออกเต็มรักแร้เต็มตัวนะคะ มันเป็นแดดคนละอย่างกันเลยเนาะ แม่แหวนก็เลยโอ้มันก็ร้อนอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าแม่แหวนก็ไม่ได้ใส่หมวกใส่อะไรป้องกันหรอกนะคะเพราะว่า ไม่รู้สิ รับได้นะคะ อร่อยอ่ะ มันอร่อยมากเลยค่ะทุกคน มันหวานแบบ มันถูกใจมากเลย แม่แหวนกัดคำแรกแม่แหวน แม่แหวนหาซื้ออย่างนี้ที่เนเธอร์แลนด์ไม่ได้นะคะ ที่เนเธอร์แลนด์มันจะแบบกรอบนอกนุ่มในมันจะแบบ มันไม่ใช่แบบนี้พอแบบนี้แม่แหวนกัดแล้วแม่แหวนโอ้ยชื่นใจนี่แหละทุเรียนนี่แหละ นี่แหละทุเรียนที่เราอยากกินนี่แหละทุเรียนที่เราชอบ อร่อยมาก เดี๋ยวแม่แหวนจะกินแค่นี้เพราะว่าอันนั้นแม่แหวนจะเก็บแช่ตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวแม่แหวนจะแบ่งเพื่อนให้เพื่อนทานด้วยเพื่อนก็บอกเพื่อนเพื่อนทานเยอะแล้ว แม่แหวนทานตะกี้ทานถั่วฝักยาวจิ้มพริกเกลือนะคะ กับ มะม่วงเปรี้ยวนะคะ แม่แหวนก็เลยอิ่มนะคะอันนี้พริกเกลือแม่แหวนเห็นไหมคะ ถั่วฝักยาวจิ้มนะคะชอบกินถั่วฝักยาวสดๆนะคะแม่แหวนอยู่นั่นแบบหาถั่วฝักยาวแบบสดสดสดอะยากมากนะคะ ซื้อยังไงมันก็ต้องมีแบบ มันจะไม่สดอะ ที่นี่มันแบบ สดมาก แม่แหวนซื้อแม่แหวนก็หักกรึบโอ้โหมันปักดังป๊อกเลยนะคะ แม่แหวนก็จิ้มเกลือกินนะคะชอบ ถั่วฝักยาวกินเล่นๆก็ชอบนะคะ แล้วก็ มะม่วงเปรี้ยวเขาบอกเปรี้ยวไม่เหมือนไม่เปรี้ยวนะคะ มันโชว์ไม่ได้เนาะมะม่วงอะไรนะมะม่วงเปรี้ยว ไม่ค่อยเปรี้ยวสำหรับแม่แหวนนะคะ ถ้าจะให้เปรี้ยวต้องตะลิงปิงไหม อิ่ม กินอันนั้นไปก่อนแล้ว กินเอาถั่วฝักยาวกับ มะม่วงไปก่อนแล้ว อิ่ม อร่อยมากเลย แม่แหวนกัดแล้วแม่โอ้ย มันอร่อยทุกส่วนเลยอะทุก part เลยนะ มันอร่อยมากเลยค่ะฉีกนี่ค่ะ สวยนะ ดูข้างในเขาเนียนเนียน อร่อย อร่อย ยั่ว ถูกใจมาก คนขายเขารับประกันเลยนะคะว่า อันไหนที่มันไม่มีพูอ่ะ เขาจะทดแทนพูนั้นให้นะคะ เขาพูดกับคนที่ซื้อข้างๆแม่แหวนนะคะ น่ารัก ร้านเขาน่ารักดี จะกินหมดไหม อิ่มแล้วเนี่ย <sighs> ก่อนจะกินถั่วฝักยาวกับมะละกอกับมะม่วงแม่แหวนทาน ข้าวเหนียวไปแล้วนะคะข้าวเหนียวห่อหนึ่ง แล้วก็ หมู สามชั้น หมูสามชั้นทอดชิ้นหนึ่ง แล้วก็กระดูกหมูอ่อนทอด ขีดหนึ่งนะคะ ก็อิ่ม จุก แม่แหวนก็มีเงาะนะคะ เมื่อวานแม่แหวนซื้อเงาะ ซื้อมาโลเดียว แม่แหวนกินไปแล้ว3 ลูก เมื่อวานซื้อโลหนึ่งกินไป1 ลูกอร่อยมาก วันนี้ ทานข้าวเสร็จ แล้วแม่แหวนไปแปรงฟันนะคะ พอดีแปรงฟันเสร็จแล้วเปิดตู้เย็นอ้าวเรามีเงาะ แม่แหวนก็เลย เปิดกินไป2 ลูก ปรากฏว่ามันไม่อร่อยนะคะ เพราะว่ามันหลังแปรงฟันใหม่ๆ มันไม่อร่อยแม่แหวนก็เลยรอก่อน ดีใจมากเลยค่ะ เมื่อวานเป็นวันแรกที่ได้กินเงาะนะคะ หลังจากไม่ได้กินนานมากๆเนาะ2 ปีครึ่งคือ3 ปีแล้วมั้ง นะคะ ได้กินเงาะอยู่ เนเธอร์แลนด์แม่แหวนไม่ซื้อนะคะ มันราคาสูงเกินอะทุเรียนแม่แหวนยังกล้าซื้อนะ ทุเรียนมันยังดูไม่ต่างกันมากอะไรเงี้ยค่ะ ดูแบบต่างกันไม่กี่เท่า แต่เงาะเนี่ย ตกลูกละยูได้เลยอะ ลูกละ1ยู ลูกละ36 บาท37 บาทเลยอะเงาะอะ ลูกเดียว ไม่ไหวเลยไม่ซื้อนะคะ มังคุดด้วยเนาะ อร่อย อ๋อ ไว้เดี๋ยวตอนเราอันนี้นะคะ ไปว่ายน้ำมาแล้วเหนื่อยๆนะคะ แม่แหวนก็จะมาทานอีกนะคะ อร่อยมากถูกใจนะคะ ตอนนี้อิ่มมาก เอาไปแช่ตู้เย็นก่อน อิ่มมาก เกลี้ยงแล้วน้ำส้มคั้น น้ำส้มคั้นแล้วก็น้ำส้ม คั้นแล้วก็เอาไปปั่นเขาเรียกน้ำส้มปั่นเนาะ อร่อยมากเลยอะ มาอยู่นี่ มันอยากกิน อะไรก็ได้ที่เราอยากกินนะคะ มันน่ากินทั้งนั้นเลย แม้แต่น้ำดื่มที่เราชอบเราก็ได้ดื่มนะคะ น้ำดื่มคริสตัล <laughs> แม่แหวนไม่ได้ แม่แหวนต้องทากันแดดเหรอ แม่แหวนไม่ได้ทาครีมเลยนะ อยู่นั่นแบบไม่ต้องครีมไม่ต้องอะไรเลยเนาะ อยู่นั่นน่ะแม่แหวนแบบแทบไม่ทาครีมไม่อะไรนะคะ มาอยู่นี่พอแม่แหวนตากแดดนิดนึงนะคะ เห็นไหม เสร็จแล้ว กินทุเรียนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวคราวหลังแม่แหวนว่าทำคลิปใหม่ว่าแม่แหวนจะกินอะไรนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันเนาะทุกคนนะ วันนี้บายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ